ถ้าพูดถึงเรื่องการทุ่มไกลครับ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะฮะชื่อของรอรี่ดีแลปโผล่วาบขึ้นมาเลยครับ นี่คือนักทุ่มไกลมืออาชีพครับ และน่าจะเป็นจุดเด่นจุดสำคัญครับที่ทำให้หลายๆคนจำเขาได้ เพียงแต่ว่าเวลาผ่านไปครับ การทุ่มไกลก็เริ่มห่างหายไปจากวงการฟุตบอลอังกฤษ พร้อมๆกับรอรี่ดีแลปทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ดีแลปบอกว่าการทุ่มของเขาเนี่ยทำให้สโต๊กมีอาวุธมากขึ้น และไม่ต้องกลัวคู่แข่งหน้าไหนเลยครับ แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยกับอาการบาดเจ็บที่หลังของเขาครับ แพทย์บอกว่าการทุ่มไกลของเขาเนี่ยครับส่งผลต่อแผ่นหลัง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ไม่สามารถใช้การทุ่มไกลอย่างเต็มประสิทธิภาพได้เหมือนเดิม วันนี้เป็นเรื่องของการทุ่มนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าในโลกลูกหนังยุคใหม่ วิธีการทุ่มไกลมันอาจจะไม่ใช่เพียงอย่างเดียวที่ตอบโจทย์ แต่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นครับ ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ กับคอนเทนต์ตัวนี้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ในเกมของลูกหนังนะครับ มันก็จะมีทักษะเทคนิคหรือวิธีการหลากหลายครับ การเข้าทำวิธีการยิงหรือระบบการเล่นต่างๆนะฮะ แต่ในภาพรวมและตรงนั้นนะครับ มันอาจจะมีเรื่องของการทุ่มเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นหนึ่งในอาวุธลับที่ฟุตบอลสมัยใหม่ เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และให้ความสำคัญมากขึ้นด้วย วันนี้เป็นเรื่องของการทุ่มนี่แหละครับเพียงแต่ว่าในโลกลูกหนังยุคใหม่ วิธีการทุ่มไกลมันอาจจะไม่ใช่เพียงอย่างเดียวที่ตอบโจทย์ แต่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นครับ ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ กับคอนเทนต์ตัวนี้ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการทุ่มไกลครับ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะฮะ ชื่อของรอรี่ดีแลปโผล่วาบขึ้นมาเลยครับ นี่คือนักทุ่มไกลมืออาชีพครับ และน่าจะเป็นจุดเด่นจุดสำคัญครับที่ทำให้หลายๆคนจำเขาได้ แม้ว่าตลอดชีวิตการค้าแข้งของดีแลปนะครับ เกินหลักสิบปีอยู่แล้วครับ ผลงานความสม่ำเสมอการเล่นด้วยเท้าของเขา มันอยู่ในเกรดที่สอบผ่าน และสมควรได้รับการปรบมือให้ด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าคนอาจจะไปจำภาพของการทุ่มไกลซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นความแปลกใหม่ครับ บอลออกข้างทีไรดีแลปก็จะขอผ้าผ้าเช็ดลูกบอลจากเด็กเก็บบอลนะครับเช็ดให้แห้ง แล้วก็ทุ่มพุ่งเข้าไปตรงในกรอบเขตโทษ ในชุดของ สโต๊ค ซิตี้ มันเป็นแบบนั้นเลยครับ แต่ถ้าเราถามว่าดีแลปมีเคล็ดลับอะไร เจ้าตัวก็ยังบอกนะครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เคล็ดลับที่มันแบบจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าอ่ะคุณต้องทำแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีแลปไม่สามารถแจกแจงได้มากมายขนาดนั้นครับ เขาแค่รู้ว่าเออต้องทำลูกบอลให้แห้ง เพื่อการจับลูกการเหวี่ยงหรือการทุ่มเนี่ยมันจะได้ มีทิศทางที่ดีแล้วมือไม่ลื่น หรือถ้าจะเค้นเข้าไปอีก เทคนิคที่เขามีติดตัวก็คืออาจจะได้รับอิทธิพลมาจากการพุ่งแหลนครับซึ่งเขาเคยเป็นนักกีฬาพุ่งแหลนในตอนวัยรุ่นอายุ สิบสี่ สิบห้า อะไรประมาณนั้น มันอาจจะทำให้วงสวิงแขนในการเหวี่ยงลูกบอลของเขาเนี่ยมีพลังมากขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับสโต๊กก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากครับจากการทุ่มไกลของรอรี่ดีแลปในซีซั่น สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ครับลูกทุ่มไกลของเขานะครับทำให้สโต๊กได้ประตูถึง แปด ลูกครับในการแข่งขัน premier league โอเคครับมันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้เป็นตัวเลขที่มากมายขนาดนั้น แต่ทีมในระดับกลางๆค่อนไปทางล่างอย่างสโต๊กนะครับทุกประตูมันมีความสำคัญครับมันสามารถทำให้ทีมอยู่รอดได้เพียงแต่ว่าเวลาผ่านไปครับการทุ่มไกลก็เริ่มห่างหายไปจากวงการฟุตบอลอังกฤษพร้อมๆกับรอรี่ดีแลปทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคำตอบเรื่องนี้มันมีเหตุและผลของมันครับดีแลปบอกว่าการทุ่มของเขาเนี่ยทำให้สโต๊กมีอาวุธมากขึ้นและไม่ต้องกลัวคู่แข่งหน้าไหนเลยครับเพราะพวกเขาสามารถสร้างโอกาสในการลุ้นเข้าทำประตูได้ทุกครั้งเมื่อบอลออกข้างแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยกับอาการบาดเจ็บที่หลังของเขาครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงท้ายอาชีพดีแลปไม่สามารถทุ่มได้อย่างเดิมแล้วครับเพราะว่าหลังของเขาเนี่ยมีการบาดเจ็บอย่างรุนแรงแพทย์บอกว่าการทุ่มไกลของเขาเนี่ยครับส่งผลต่อแผ่นหลังซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ไม่สามารถใช้การทุ่มไกลอย่างเต็มประสิทธิภาพได้เหมือนเดิมและผลลัพธ์มันก็คือพอสโต๊กสูญเสียจุดเด่นตรงนี้นะครับมันส่งผลทำให้พวกเขานั้นตกชั้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด หรือ ห้า ปีหลังจากที่ดีแลปย้ายออกจากทีมไปเพราะทุ่มไกลไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนอกจากนี้นะครับอาการบาดเจ็บที่หลังของเขาเนี่ยทำให้เขาต้องแขวนสตั๊ดในช่วงปลายปี สองพันสิบสาม หลังจากที่ย้ายออกจากสโต๊กไม่ถึงปีด้วยซ้ำนี่แหละครับการทุ่มไกลแม้ว่าจะสร้างโอกาสได้สร้างความหวังในการทำประตูได้เพียงแต่ว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวิธีการเท่านั้นครับเพราะสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันก็ยังต่อสู้กันด้วยรูปเกมกลางสนามวิธีการเข้าทำหรือแท็กติกของโค้ชโดยใช้เท้าเป็นหลักซึ่งถ้าเราจะอนุมานว่าเออถ้าทีมฟุตบอลเรามีคนทุ่มไกลอย่างรอรี่ดีแลปก็คงดีมันอาจจะเป็นการมองแบบฉาบฉวยไปหน่อยครับเพราะขนาดแม้แต่ตัวของดีแลปเองนะครับหลังจากที่เขาเลิกเล่นแล้วกลายมาเป็นโค้ชนะครับเขายังยอมรับครับว่าตัวเขาเองนั้นก็ยังไม่สามารถสอนให้ลูกทีมของเขานั้นทุ่มไกลได้ครับเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกไว้แบบนี้ครับการทุ่มเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมก็จริงครับแต่คุณจะได้ทุ่มสักกี่ครั้งในต่อหนึ่งเกมผมคิดว่าน่าจะราวๆสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งยิ่งถ้าเอาแบบเป็นการทุ่มไกลที่คาดหวังถึงการทำประตูนะครับก็อาจจะสัก หกถึงเจ็ด ครั้งต่อเกมดังนั้นผมคงไม่ไปแนะนำให้ลูกทีมซ้อมลูกทุ่มวันละเป็นชั่วโมงหรอกสิ่งสำคัญของฟุตบอลคือคุณต้องเป็นฝ่ายครอบครองบอลได้และทำให้มันดีอย่างไรตรงนั้นต่างหากครับที่คุณจะต้องไปมุ่งมั่นแล้วก็เน้นกับมันซึ่งขนาดเจ้าพ่อลูกทุ่มไกลนะครับยังพูดเป็นในๆบอกว่าเอาเวลาไปฝึกอย่างอื่นเถอะอย่ามาฝึกเลยทุ่มไกลนะครับมันก็ไม่ได้แบบมีประโยชน์หรือสร้าง Impact อะไรขนาดนั้นแต่ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับคำถามก็คือทำไมการทุ่มยังสำคัญอยู่ฟุตบอลมันก็เหมือนกับเทรนด์อื่นๆครับเพลงแฟชั่นสิ่งเก่าๆหรือสิ่งที่เคยนิยมนะฮะมันก็จะมีเป็นวัฏจักรของมันครับวนกลับมาเป็นของใหม่ได้เสมอผ่านการปรับปรุงพัฒนา เล็กๆน้อยๆซึ่งกลายเป็นว่ายุคปัจจุบันลูกทุ่มวนกลับมาแล้วครับกลายมาเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้หลายๆสโมสรระดับโลกมุ่งเน้นให้ความสำคัญและอีกหนึ่งประโยคที่ดีแลปทิ้งท้ายไว้ก่อนที่เขาจะเลิกเล่นนะครับเขาเคยบอกไว้ว่าถ้าทุ่มไกลไม่ได้ก็ทุ่มใกล้ๆแต่ทำให้มันได้ประโยชน์ครับแม้ว่าแรงแขนของคุณเนี่ยจะทุ่มแบบโป้งเดียวถึงหน้าประตูแบบผมไม่ได้ก็ทุ่มให้เพื่อนร่วมทีมเล่นให้ง่ายที่สุดมันอาจจะต้องเพิ่มจังหวะในการเล่นอีกเล็กน้อยแต่ถ้าคุณทุ่มดีเพื่อนก็จะเล่นง่ายขึ้นและถ้าซักซ้อมการรับส่งอย่างเข้าใจเพื่อนของคุณก็จะสามารถสร้าง play นั้นโยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือแทงทะลุช่องได้เหมือนกันตรงจุดนี้แหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าการทุ่มไม่ได้อันตรายเพียงแค่ต้องทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษอย่างเดียวแต่การให้ความสำคัญกับการทุ่มใกล้ๆและทำให้ทีมสามารถสร้าง play ของตัวเองได้ในการเล่นสร้างสรรค์โอกาสของตัวเองได้ก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นในเทรนด์ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับว่าหลายๆทีมดังนั้นหันมาเน้นในเรื่องของการทุ่มมากขึ้นซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างที่มันชัดเจนก็คือลิเวอร์พูลในยุคของเยอร์เกนคล็อปนี่แหละครับพวกเขาเป็นทีมแรกๆที่ยอมเพิ่มตำแหน่งโค้ชในทีมครับเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญการทุ่มโดยเฉพาะหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลกำลังเติบโตขึ้นมาและเข้าใกล้ความสำเร็จครับจบ top four ใน premier league คว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากที่แพ้เรอัลมาดริดนัดชิงชนะเลิศ สามหนึ่ง หลังจากนั้นเยอร์เกนคล็อปก็มาพิจารณาครับสำรวจดูว่าอะไรที่มันขาดหายไปหรืออะไรที่มันสามารถทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้จนกระทั่งเขามาเจอกับโทมัสกรเนมาร์คครับโค้ชการทุ่มบอลซึ่งเป็นผู้ทำสถิติทุ่มไกลที่สุดใน Guinness World Record สิ่งสำคัญคือทำไมคล็อปยังต้องลงทุนจ้างโค้ชในการทุ่มมาด้วย เขาเปิดเผยว่าหลังจากที่พูดคุยครับพูดคุยกับโทมัสกรเนมาร์กแล้วนะฮะปรากฏว่าสิ่งที่กรเนมาร์ก present ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการทุ่มไกลอย่างเดียวครับมันไม่ใช่ประเด็นว่าต้องทำอย่างไรถึงจะทุ่มไกลได้ครับแต่สิ่งที่กรเนมาร์ก present ก็คือวิธีการทุ่มให้มีประสิทธิภาพมีอะไรบ้างและต้องทำอย่างไรครับรวบรวมมาทุกรูปแบบในการทุ่มคล็อปประทับใจมากครับว้าวเขาเลยตัดสินใจจ้างโทมัสกรเนมาร์กซึ่งกรเนมาร์กเนี่ยเปิดเผยบอกว่าในความคิดของตัวเขานะครับวิวัฒนาการของเกมฟุตบอลเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าช้ากว่ากีฬาอื่นๆแต่ถ้าคุณดูจากสถิติต่างๆนะครับจะรู้เลยครับว่าลูกตั้งเตะหรือ set piece เนี่ยสำคัญมากๆกับฟุตบอลสมัยใหม่แต่หลายคนเนี่ยมองข้ามลูกทุ่มไปครับงานของผมและสิ่งที่ผมอยากทำก็คือการทำให้ทีมสามารถเล่นลูกทุ่มด้วยความน่ากลัวเหมือนกับที่รอรี่ดีแลปทำแม้ว่าวิธีการอาจจะแตกต่างแต่ต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันครับกรเนมาพบว่าการทุ่มใกล้คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามครับและผลวิจัยนะครับเปิดเผยว่าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ทีมฝ่ายรุกได้ลูกทุ่มแล้วเสียบอลกลางทางจนทำให้ทีมเสียประตูยกตัวอย่างในเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบเอ็ด ครับบาร์เซโลนาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประตูที่แมนยูไนเต็ดตีเสมอได้เนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากการทุ่มของเอริกอาบิดาวครับทุ่มในแดนตัวเองแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นเสียบอลกลางทางแล้วแมนยูไนเต็ดก็ ยิงประตูได้จากเวนรูนี่สิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือบางครั้งนักเตะหลายๆคนคิดว่าการทุ่มมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมันมากแต่พอเสียปุ๊บผิดพลาดปุ๊บปรากฏว่าเกินครึ่งนะครับทำให้ทีมเสียประตูจนหลายๆคนเนี่ยกลัวเรื่องในการทุ่มไปด้วยซ้ำไปซึ่งสิ่งที่จะช่วยแก้ไขได้คือการซ้อมครับไม่ว่าทีมจะทุ่มใกล้ที่เน้นตั้งแต่คนทุ่มไปจนถึงจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมขยับเข้ามารับบอลพวกเขาจะต้องส่งบอลต่อไปทางไหนหรือจะแก้ pressing ออกได้อย่างไรการซ้อมทุ่มใกล้นี่แหละครับทำให้ทีมเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้บรรดาฟูลแบ็กนั้นขึ้นมาเป็นคนทุ่มอย่างเดียวถ้าทุกคนสามารถฝึกซ้อมได้ทีมสามารถเล่นเร็วได้ด้วยและมีประสิทธิภาพได้ด้วยและพอรู้ว่าทุ่มใกล้ให้เพื่อนแล้วเพื่อนต้องทำอะไรต่อไปมันต้องซ้อมเป็นแบบครบวงจรครับไม่ใช่แค่ซ้อมแค่คนทุ่มแต่ต้องซ้อมด้วยว่าทุ่มอย่างไรให้เพื่อนเล่นได้ง่ายที่สุดแล้วเพื่อนเล่นได้แล้วควรจะต้องจ่ายบอลแบบไหนถ้าทุ่มในระยะประมาณนี้ในแดนตัวเองควรจะต้องทำอย่างไรหรือทุ่มในแดนคู่แข่งขยับขึ้นมาต้องทำอย่างไรตรงนี้แหละครับที่โทมัสกอนเนมาร์กพยายามถ่ายทอดให้กับบรรดานักฟุตบอลและพอเรากลับไปดูผลลัพธ์นะครับเห็นได้ชัดเจนครับว่าตัวเลขมันดีขึ้นจริงๆครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลแต่งตั้งโทมัสกรอนเนมาร์กขึ้นมาเป็นโค้ชทุ่มนะครับเขาทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แอนดี้โรเบอร์สันรวมถึงโจโกเมสสามารถทุ่มไกลได้ในยามที่จำเป็นครับและลูกทุ่มไกลที่มีประสิทธิภาพแบบที่เขาสอนก็คือไม่ต้องโด่งมากไม่ต้องลอยค้างบนกลางอากาศมากเกินไปเพราะมันจะทำให้กองหลังรวมถึงผู้รักษาประตูนั้นอ่านได้ง่ายครับออกมาตัดบอลได้ง่ายแต่ถ้าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพก็คือลูกทุ่มต้องพุ่งตรงในแนวระดับราบและไปที่เป้าหมายที่เล็งเอาไว้จากการเปิดเผยของเว็บไซต์ statbomb ดอท คอม นะครับหลังจากที่กรอนเนมาร์เข้ามารับตำแหน่งโค้ชทุ่มนะครับจากที่ทีมเคยซ้อมทุ่มเนี่ยประมาณ สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์เท่านั้นก็กลายเป็นทีมที่ซ้อมจังหวะทุ่มแทบทุกวันครับและผ่านไปหนึ่งปีนะครับลิเวอร์พูลได้ประตูจากจุดเริ่มต้นของการทุ่มเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ลูกครับพวกเขาจบฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ด้วยการเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครับและก็คว้าแชมป์ premier league ในปีถัดมาพอมันเห็นผลเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลครับและก็มีอีกหลายๆทีมที่ใช้วิธีการแบบนี้ครับมิชแลนด์ครับสโมสรในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเริ่มการฝึกซ้อมการทุ่มเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และในระยะเวลา สาม ปีครับ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด ครับพวกเขาได้ประตูจากจุดเริ่มต้นด้วยการทุ่มเนี่ยสามสิบ ลูกครับแอตเลติโกมาดริดครับในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ก็สร้างประตูจากการทุ่มไกลได้ทั้งหมด สาม ลูกและสร้างโอกาสเข้าทำจากการทุ่มไกลอีกนับไม่ถ้วนครับคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Impact จากความสำคัญของลูกทุ่มในฟุตบอลสมัยนี้ครับจะเปลี่ยนแปลงโลกลูกหนังไปทีละนิดอย่างที่กรเนมาเคยบอกไว้ซึ่งเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยวิวัฒนาการช้าครับถ้าเทียบกับกีฬาอื่นๆเพราะไม่ค่อยสนใจรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งการทุ่มก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแต่เมื่อพวกเขาเห็นความสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันจริงหรือว่าตัวเลขสถิติที่ออกมานะครับมันก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับและมีเหตุผลมากพอที่ทำให้หลายๆทีมเริ่มมีการซ้อมทุ่มอย่างจริงจังจากที่ รอรี่ดีแลปนะครับเจ้าพ่อลูกทุ่มไกลเนี่ยเคยให้ความเห็นบอกว่าการฝึกทุ่มมันอาจจะไม่ใช่เป็นทางเลือกที่ที่ดีนักครับแต่ตอนนี้อาจจะต้องคิดกันใหม่แล้วครับเพราะไม่ใช่แค่การทุ่มไกลเท่านั้นครับที่สามารถสร้างโอกาสในเกมรุกหรือลดโอกาสเสียประตูได้อีกต่อไปแต่การทุ่มใกล้หรือการทุ่มสั้นเนี่ยนะครับการดึงจังหวะช้าเร็วจะส่งผลยิ่งกว่าเคยครับโดยเฉพาะในเกมที่มีการทุ่มเกินกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งหากคุณเลือกช็อตเล่นได้ดีมีทุ่มใกล้มีทุ่มไกลมีทุ่มเร็วมีดึงจังหวะมีการซ้อมลูกทุ่มแบบจริงจังมันก็ย่อมดีกว่าการมองข้ามสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วครับและถ้าเอาเคสตัวอย่างที่ล่าสุดเลยนะฮะก็คือเบรนท์ฟอร์ดครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาสู่ premier league เขาก็เลือกเอาการทุ่มเนี่ยครับเป็นหนึ่งในอาวุธลับของพวกเขาเกมเปิดสนามครับเบรนท์ฟอร์ดชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ เกมนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดได้ทุ่มไกลสามครั้งครับจากนักเตะสองคนก็คืออิชานพินน็อกกับแมตต์เบรกโซเรนเซนซึ่งจากสามครั้งครับนำไปสู่จังหวะลุ้นทำประตูถึงสองครั้งและได้มาหนึ่งประตูครับนอกจากนี้พวกเขายังใช้การทุ่มเนี่ยที่ซักซ้อมกันมาโดยตลอดนะครับเป็นการแก้ปัญหา pressing ของคู่แข่งด้วยทำให้ทีมแทบไม่เสียบอลให้กับอาร์เซนอลเลยครับจนเป็นเกมที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นข่มอาร์เซนอลแบบชัดเจนครองบอลมากกว่าโอกาสมากกว่าและสุดท้ายเป็นผู้ชนะได้และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราต้องยอมรับว่าฟุตบอลในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือโลกของทุนนิยมครับเม็ดเงินค่าตอบแทนตัวเลขต่างๆมันสำคัญมากๆสำคัญกับการอยู่รอดเท็ดคนุสันนะครับนักเขียนจากทาง StatsBomb เนี่ยเคยเขียนไว้บอกว่าหนึ่งประตูใน premier league ตอนนี้มีมูลค่าประมาณ สองจุดห้า ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าครับที่คุณจะคิดค้นหาวิธีการหรือเพิ่มความสามารถพิเศษของตัวเองเพื่อให้ทีมยิงประตูได้ซึ่งบทความตรงนี้นะครับมันมีชื่อว่าเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการเล่นลูกนิ่งครับและมันก็เป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งครับว่าณปัจจุบันการทุ่มนั้นมีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆและการซ้อมอย่างจริงจังก็สามารถสร้างความแตกต่างได้แต่ใช่ครับสุดท้ายแล้วการทุ่มมันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเกมครับแต่ถ้าคุณจริงจังกับมันมากพอและทำให้กลายเป็นจุดแข็งของทีมได้รายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้แหละครับมันน่าจะนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้คิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ใครจำรอรี่ดีแลบได้บ้างหรือใครฝึกลูกทุ่มเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่านะฮะลองมาแชร์กันหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับช่องทางของเรานะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับหรือช่องทางใน podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ